ผู้ชมครับดูภาพช้ายกที่ผ่านมาครับเนี่ยครับ เหมือนจะหลอกออกซ้ายหน้าครับแต่ว่าขวาครับเต็มกลางหลังและหนึ่งปฐพีโดนปุ๊บจะเอาคืนครับหมัด1 2 3เฉียวไปเฉียดมาครับ เตะขวาครับก็ยกบังได้ครับหนึ่งปฐพีแต่ว่า แผนไทยและการแพทย์ผสมผสาน
เอาละครับ ยกต่อไปนี้ครับ ทั้งคู่ก็น่าจะออกกันมากขึ้นแล้วนะครับ ยกที่3ดูครับในของหนึ่งปฐพีอุ้ยมีศอกครับสิงห์พยัคฆ์ งัดศอกมาช่วยเอาแย่
ครับทางด้านของหนึ่งปฐพีครับโดนขวาไปก่อน ถีบซ้ายหมัดหนึ่ง
หรือเปล่าครับ เอาครับซ้ายคืนไปครับขวามาจับเอาคืนขวาขวาไปขวาคืนเอาแล้วครับเข้มข้นแล้วครับตอนนี้
หาจังหวะครับขยับเข้าไปแข้งขวามาเกี่ยวได้แล้วคืนได้ไหมครับหมัดไม่โดนแข้งซ้ายได้ครับทางด้าน
ไปครับ ขยับหมัดไม่ถึงนะครับแต่ว่าแข้งไม่พลาดครับโดนขวาคืนเหมือนกันครับ ตีเข่าขวาครับหนึ่งปฐพีครับดูฮะในยังไม่เห็นเลยนะครับคู่นี้ยังไม่เห็นสู้ในกันจ่าๆครับกรรมการรุ่ง
ด้านสิงห์พยัคฆ์ก็อยู่ในเกมรับของตัวเองครับแข้งซ้ายโอ้โหนี่ครับหมัดแล้วก็
โยกโยกเข้ามาคืนซ้ายครับชิงวงนอกวันนี้มาเป็นมวยฝีมือทั้งคู่ดูครับแม่เตะกันปั๊บปั๊บปั๊บเลยครับเอาละครับอยู่ที่ความแม่นแล้วก็ความถี่ครับงานนี้หมดที่ยกที่3ครับพักกันก่อน ต้องมาดูครับ จบแบบไหน เดินเลยครับเดินเร็วขึ้นครับหนึ่งปฐพี นี่คือเกมถนัดของเขาครับวงในอยู่ที่ว่าตีได้ไม่ได้ สิงห์พยัคฆ์เองก็นี่ครับ
แข้งขวามาอีกแล้วครับถีบสกัดเอาไว้ครับไม่ให้ถึงตัวครับมาครับหมัดมานี่ครับสับศอกขึ้นไปครับเกี่ยวได้แล้วไม่ล้มครับแข้งขวาเติมไป
เตะขวาครับขวาดีครับเอาละครับเริ่มบทสิงห์พยัคฆ์โต้ด้วยขวาขวาขึ้นไปครับหนึ่งปฐพีครับจิ้มหมัดโดนขวาของสิงห์พยัคฆ์ ทางด้านของสิงห์พยัคฆ์ขวามาอีกทีหนึ่งหนึ่งปฐพีต่อยลำตัวแล้วขึ้นบนเอาโดนหมัดเตะขวาครับ
เอาแล้วครับตอนนี้เข้มข้นแล้วครับหมัดไปตอนนี้ล้วงท้องสิงห์พยัคฆ์อย่ายุบอย่าช็อตนะครับโอ้โหมาชุดใหญ่ๆโอ้ จะเทเข้าสุดท้ายสุดลงไปเอาละงานเข้าแล้วครับสิงห์พยัคฆ์ตอนนี้
เอาละครับชักจะยุ่งครับโดนหมัดครับโอ้โดนหมัดอีกทีนึงครับสิงห์พยัคฆ์ครับตอนนี้ยังไงครับเหนือปฐพีหมัดมาสับศอก
โอ้คือแกจุกกันนะครับว่าโดนเข่าขวาครับเอาโดนศอกขวาครับมึนแล้วครับเอาหมัดขวาอีกทีหนึ่งหมัดขวาซ้ายขวาซ้ายขวาครับโอ้ยโดนบวกครับแตกหน้าแหกแล้วนะครับตอนนี้สับศอกซ้าย สับศอกซ้ายครับศอกขวาซ้ายโอ้ยตอนนี้เป็นพ่อบุญรับเป็นพ่อบุญรับแล้วนะครับกรรมการนับก่อนครับ โอ้โห เหตุเกิด จากจังหวะที่โดนเข่าขวาเห็นเลยนะครับว่าโดนเข่าขวาปุ๊บจุกครับและหลังจากนั้นมาครับพายุหมัดก็มาครับ
โอ้โหแล้วดูครับเลือดหยดติ๋งติ๋งติ๋งเลยครับโอ้ชุดใหญ่ไฟกระพริบของเจ้าหนึ่งปฐพีครับโอ้โห ยกนี้เร่งเกมแล้วก็ปิดได้ครับ
ก็เรียกว่ายิ่งแก้ยิ่งยุ่งครับหลังจากเมื่อ
โอ้
10 มกราคม 2563 ครับหนึ่งปฐพีคนนี้ครับเคยเอาชนะมาได้ที่ลุมพินี วันนี้ ก็เป็นหนังม้วนเดิมนะครับจุดกันน็อกเอาในยก4ครับเนี่ยครับ คือก่อนหน้านั้นนะครับถ้าเกิดถอยไปอีกนิดหนึ่งจะเห็นเลยครับว่าจังหวะโดนเข่าครับสองแรงบวกแล้วก็จุกออกอาการจุกเสร็จปุ๊บหนึ่งปฐพีเห็นครับ และคราวนี้ หมัด ศอก ประเคนเข้าไปครับ แล้วไปโดนศอกขวาคิ้วแตกด้วยครับแล้วก็โดนศอกซ้ายโอ้โหนี่รับคนเดียวเลยนะครับ ข้ารับไว้แต่เพียงผู้เดียวครับเนี่ยครับโดนขมัดเต็มๆครับขวาอีกทีหนึ่งกรรมการรุ่งโรจน์จิตประภัยครับต้องมานับแล้วก็ดูอาการนักมวยครับ สู้ต่อไม่ไหวแล้วครับเพื่อความ